พอดีเมื่อวานเนี่ยผมมีเหตุจำเป็นจะต้องลง stream ไปก่อน จริงๆเมื่อวานน่ะตั้งใจว่าจะลงดัน Thanatos แล้วก็เล่นทันเอ่อดัน Thanatos ให้คนดูดู ประเด็นก็คือต่อให้ไม่ได้เล่นให้ดูแต่ผมไปลงดัน Thanatos มาครับ แล้วปรากฏแว่ มัน drop การ์ดใบนี้มาให้ผมว่ะและเป็นที่แน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสามารถขยับตัวละครได้ง่ายขึ้นก็คือ เติมเกมกับร้าน Richman Shop ครับ แอด Line ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้า Richman Shop เติมถูกเติมไวบริการปลอดภัยเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม ROX ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น และยังสามารถเติม คาฟ่า วี ไอ พี ได้ในราคาถูกกว่าเติมเองในเกมด้วย นอกจากนี้ยังมีเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายหลากหลายเกมให้ได้เลือกเติมจะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop dot com slash home และเลือกผ่อนได้สูงสุดถึง สิบ เดือน หรือว่าจะแอด Line ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้าไปที่ at richmanshop ให้พนักงานเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ นึกถึงร้านเติมเกม นึกถึง Richman Shop ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นการ์ดฟ้าเนี่ยแต่ status มันน่าสนใจทีเดียวครับ เพิ่ม Final P Damage Bonus ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มการโจมตีเผ่า Demi Human นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยอยากจะเอามาเทียบดูว่า เอ๊ะ แต่เดิมผมใส่ไอตัวการ์ดอุลตร้าแมนสองใบ โจมตีขนาดกลางกับขนาดเล็ก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอได้การ์ดตัวนี้มา ก็เลยอยากจะสลับสับเปลี่ยนให้ดู เนี่ยหลังจากได้มาเอาจริงๆ คือลังเลอยู่นานนะว่าจะขายดีไหม ดูสิ ตั้งล้านห้าเนี่ย ราคาน่าขายชิบหาย อ่ะเนี่ยก็ได้ใบนี้มา เลยว่าจะลองสลับดู ทีนี้เนี่ยประเด็นมันก็คือผมเลยต้อง test ทั้งหมดเกือบ สามสี่ แบบอะอย่างแรกก็คือไอตัวออกลอดตามปกติของเราก่อน ตัวที่ สอง คือไอตัว Doppelganger ครับ อย่างแรกเลยเพราะว่ามันเป็นบอลขนาดกลาง อย่างที่ สอง มันเป็นตัว Demi Human พอดีด้วย เท่ากับว่าเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเนี่ยถ้าขนาดกลางมันหายไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราได้ P Damage Bonus เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับได้ตีเผาขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์มันจะชดเชย damage กันได้ไหมในการตีเผา Demi Human ตัวต่อไป มีตัวหมาตัวขนาดกลาง ตัวนี้มันจะเป็นธาตุดินก็แพ้ไฟเต็มๆ ลองดูว่าขนาดกลางหายไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าได้ P Damage Bonus เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นยังไง ตัวสุดท้ายเป็นกระต่ายแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดู damage ตอนที่ใส่ไอตัวการ์ดอุลตร้าแมนสองใบก่อน โอเค ขวด เวลาทดสอบกับออกลอดมันจะไม่ค่อยนิ่งมากนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะมันขึ้นอยู่กับไอตัว skill อาวุธเงาของผมด้วยว่ามันจะสุ่มรีลูกบอลออกมาให้มากให้น้อยขนาดไหน แต่ว่าลองทดสอบดูประมาณ สี่ห้า ครั้ง โดยเฉลี่ยมันจะได้ ดี พี เอส อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าล้านประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แถวๆนี้ เดี๋ยวลองดูว่ารอบนี้มันจะได้สักเท่าไหร่ มีอีกเรื่องหนึ่งที่ลืมบอกไป ผมทำบันทึกการต่อสู้ไฟขึ้นมาเป็นขั้น silver แล้วนะ ธาตุไฟผมก็เลยได้เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยครับ skill อาวุธเงามันไม่เด้งครับ ได้ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ล้านโดยประมาณ ตัวถัดไปด็อปเพลตัวด็อปเพลรู้สึกว่ามันจะลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยครับ ดี พี เอส มันจะได้อยู่ประมาณ range ประมาณ หกร้อยแปดสิบ ถึงประมาณ เจ็ดร้อย ต้นๆ ย้ำอีกทีนะครับ อันนี้คือทดสอบโดยใส่การ์ดขนาดอุลตร้าแมนสองใบ แล้วเดี๋ยวจะสลับไปใส่การ์ดใหม่ที่ได้จากดันธานาทอส เพิ่ม Final P Damage Bonus ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มการโจมตีขนาด เอ้ย โทษที เพิ่มการโจมตีเผ่า Demi-Human ห้าเปอร์เซ็นต์ หกร้อยแปดสิบหก ครับ ต่อไปตัวหมา อ่ะ มาตีตัวหมาต่อครับ ตีวากาบอลที่เป็นขนาดกลางแรงกว่าไอตัวด็อปเพล ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าวากาบอลมันเป็นธาตุดินนะครับ ตัวละครผมเนี่ยมันทำธาตุไฟมา damage มันก็เลยได้เยอะขึ้นมาอีกประมาณหนึ่ง หนึ่งนาทีได้ประมาณ เก้าร้อยสิบสอง ล้าน และตัวสุดท้ายกับตัวกระต่าย กระต่ายจะเป็นขนาดเล็ก range มันน่าจะอยู่ประมาณแถวๆนี้แหละเนาะหกร้อยกว่าๆเจ็ดร้อยต้นๆ ถึงแปดร้อยแฮะ แอบประหลาดใจ เพราะปกติเวลาตีกระต่ายที่แทบไม่เคยติดอันดับเลยอ่ะหนึ่งนาที เจ็ดร้อยเก้าสิบหก เดี๋ยวก่อนจะไปเปลี่ยนการ์ด เรามาดู stat ตัวผมแล้วกัน ตอนนี้ใส่การ์ดอุลตร้าแมน เอาตัวลิงออกมาด้วยนะ Final P Damage Bonus ตอนนี้เอาลิงออกมาด้วยอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ค่าธาตุไฟผมได้จากบันทึกต่อสู้ ผมทำขึ้นมาเป็นขั้น silver แล้วมันก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าไฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ในตัวค่า stat ธาตุไฟก็เลยเป็น สองร้อยหนึ่งจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตีขนาดกลางกับขนาดเล็กจะหายไป ขนาดกลางตอนนี้ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขนาดเล็ก เก้าสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวสองค่านี้มันจะหายไป ตัวการ์ดอุลตร้าแมนถอดออกหนึ่งใบ แล้วก็สลับการ์ด Despero of Thanatos ตัวนี้ใส่เข้าไป มาดู stat ที่เกิดขึ้นเลยครับ ขนาดกลางหายนะครับ จาก หกสิบเจ็ด เหลืออยู่ สี่สิบสอง ขนาดเล็ก เก้าสิบเจ็ดจุดสาม ก็เหลือ เจ็ดสิบสองจุดสาม หายไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามค่าการ์ด ตัว Final P Damage Bonus ของเดิม สองหกห้าจุดเจ็ดสาม ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น สองแปดห้าจุดเจ็ดสาม ตัวออกลอดเนี่ย damage น่าจะขยับขึ้น เพราะว่ามันได้ค่า Final P Damage Bonus เพิ่มขึ้น แต่เดี๋ยวดูว่ามันเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย damage มันจะขยับขึ้นไปเป็นเท่าไหร่ มีแตะถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย สาม สอง หนึ่ง ประมาณ หนึ่งพัน เจ็ดร้อย โดยประมาณ ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ สองร้อย ล้านได้ครับ ตัวต่อไป Doppel Doppel เป็น Demi-Human แต่เป็นขนาดกลาง ซึ่งขนาดกลางตอนเนี้ย damage เอ่อตัวขนาดกลางตัวโบนัสขนาดกลางมันหายไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันได้ไอตัว Final P Damage Bonus เพิ่มขึ้นมา และได้การโจมตีเผ่าอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมขึ้นมา ดูซิว่ามันจะชดเชยกันได้ไหม แต่บอกเลยว่าเท่าที่เห็นตอนนี้ไม่น่าจะชดเชยได้นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ หกร้อย อะไรแถวๆนี้แหละ หนึ่งนาทีละ ห้าร้อยแปดสิบเก้า จากเดิม หกแปดหก เหลือ ห้าแปดเก้า ขนาดกลางมีผลจริงๆนะครับ วากาบอนวูฟเนี่ยเป็นขนาดกลางเหมือนกัน แล้วจะไม่มีผลในตัว Demi-Human มาละ หมาป่ารอบเมื่อกี้ที่ใส่การ์ดอุลตร้าแมนได้ เก้าร้อยสิบสอง แต่อย่างที่ผมบอกแหละว่า damage มันจะแกว่งๆ มันขึ้นอยู่กับไอตัว skill Call Spirit จริงๆครับ เพราะมันจะรีลูกบอลมาให้แบบบ่อยมากบ่อยน้อยขนาดไหน จังหวะไหนดวงดีมันรีบ่อยๆ damage มันก็ขยับพุ่งขึ้นนะครับ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ชัดเจนแหละว่าขนาดกลาง ดี พี เอส มันร่วงแน่ มาตัวสุดท้ายกับตัวกระต่ายครับ ของเดิมเมื่อกี้ เจ็ดเก้าหก สักช่วงประมาณ สามสิบสี่สิบ วิเนี่ยเหมือน damage มันไม่ห่างกันเยอะนะ แต่เดี๋ยวมันจะไปแบบลด damage เอาตอนช่วงประมาณ สิบ วิสุดท้ายครับ ครบ เจ็ดสามเก้า ถ้าดูตามนี้เนี่ย มันพอจะสรุปได้ว่าไอตัวการ์ดอุลตร้าแมนมันจะทำให้เราตีขนาดกลางกับขนาดเล็กได้แรงขึ้น ดังนั้นพอเราสลับออกเนี่ย ดี พี เอส ในการตีบอสขนาดกลางกับขนาดเล็กมันหายแน่ๆครับ มันลดลงชัวร์ๆแต่สิ่งที่มันแลกมาพอสลับไอตัวการ์ดใหม่ตัวนี้การ์ดฟ้าตัวนี้ที่มันมีค่า P damage bonus ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไป การตีบอสขนาดใหญ่แรงขึ้น เดี๋ยวผมจะสลับไอตัวการ์ด Despero of Thanatos มาใส่ไปก่อน จะมีอะไรยังไงคืบหน้าต่อไปจะทำส่วนไหนต่อไปก็ค่อยๆติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันครับ